สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ชวนชมพระ พี่ๆน้องๆครับ เพื่อนที่ดู พระพรสงฆ์นะครับก็เป็นเวลา3 เดือนแล้วนะครับ ที่พรสงฆ์ได้ทำการ ถ่าย คลิป ให้ชมกัน ครับเป็นคลิป พระ พยายาม เปิดตลับ ใหม่ๆให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับมีหลาย ตลับด้วยกันครับ ซึ่งเป็นพระสมเด็จที่เก็บสะสมไว้นะสวยบ้างไม่สวยบ้าง นะ แล้วแต่ เพื่อนๆพี่ๆจะ ให้การสนับสนุนในการเลี้ยง สุนัขจรจัด ผม เลี้ยงสุนัขจรจัดไว้เยอะแยะนะครับ หลาย ร้อยตัวนะครับเป็นสุนัขพันทางนะครับจากสุนัขที่ถูกทอดทิ้งนะ เราก็จะเลี้ยงเอาไว้ คนก็มาให้มั่งคนนี้มั่งนะครับเมื่อคืนผมไป งานศพเขาโอ้โหผมยังเห็นเลยนะพวงหรีดที่ว่าเป็นข้าวสารเห็นมาแล้วเนี่ยเลี้ยงเป็นแถวเลย10 กระสอบเขียนชื่อนู้นชื่อนี้ติดไว้นะ ก็ดูดีนะครับเป็นข้าวสารจะมีประโยชน์ให้กับ ทางวัดนะจะได้ไปหุงไปให้กับแม่ครัว จับจ่ายใช้สอยอะไรงั้นนะดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็น มิติใหม่ แห่งวงการอะไรอะ เรียกวงการเลย งานศพ ก็ดูดีนะครับไม่แปลก วันนี้พรสงฆ์มีพระนะ คัดมาให้ชมกันครับเป็นพระสวยๆ ครับ ลองดูกันนะดูกัน ถูกใจอะไรก็โบกมือทักทาย พรสงฆ์มอบให้ทุกองค์นะครับสวยๆอย่างนี้ก็เลี้ยงสุนัขจรจัดสัก 4-5 วันนะครับ เมื่อวานก็จ่ายค่ายาจ่ายค่า ยาฉีดหมาแก้อักเสบแก้ป่วยแก้ไข้ ครับช่วงนี้ เมื่อวานผมผ่านไปแถวสามโคก จากแถวแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำยังแห้งอยู่นะ เขายังไม่ปล่อยลงมายังไงไม่รู้ทางภาคเหนือ ครับ ท่านไม่ต้องกลัวว่าน้ำ จะท่วม จะอะไรนะเขาบอกพี่น้องชาวภาคกลางอ่วมเนี่ยโอ้พายุออกไปแล้ววันนี้แดดเสียงเปรี้ยงเลยแดดโอ้ตั้งแต่เช้ามา ถ้าเป็นจอหนังสมัยเก่านะตั้งจอฉายหนังตะลุงได้เลยแสงแดด โอ้โหไม่น่าเชื่อ แดดจะแรงขนาดนี้นะ ของสงฆ์ก็เลย คัดพระสวยๆมาเลยวันนี้แน่จัดมาให้ชมกัน เต็มอัตราศึกเลย ถูกใจก็โบกมือทักทาย นะครับกันนะครับอย่าไปคิดไกล ผมให้ทุกคนนะฮะ ที่ท่านชอบ โบกมือทักทายมาเลย นะองค์นั้นองค์นี้องค์ไหน นะถูกใจก็ ไปงานศพเมื่อคืนก็ยังว่าแหละ คนรวยก็ว่าเด็ก คนมีกระตังคุณยายก็ทำบุญไว้ดีเนาะ คนก็เยอะแยะนะ เต็มตลาหมดเขาก็เชิญผมไปพูดผมก็พูดเขาเชิญจุดธูปเทียนผมก็จุดธูปเทียนเขาเชิญทำอะไรผมก็ทำไปหมดเลยผมก็เขาเชิญผมก็เอาละเขาเจ้าภาพนะ คิดไรเราก็ไป คนในชุมชนเรานะครับ แต่ว่าเราตายจะเป็นคนเยอะอย่างนี้เปล่าไม่รู้เนาะ เพราะเราไม่มีลูกไม่มีหลานอย่างเขานะ ถูกถึงว่าเราไปงานเขาบ่อย นะเขาอาจจะไปมาบ้างละนะ ก็เริ่มต้นจากทำบุญตักบาตรก่อนแล้วเมื่อเช้า ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธ ขอถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้เถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านในกุศลผลนี้เถิด ช่วงนี้ใกล้งานกฐินแล้วใกล้กันมาทุกทีวันที่10ออกพรรษาวันที่15 16อะไรก็ทอดกฐินก็เลยยันลอยกระทงผมไปวัดประครูเขาก็มาเดินมาโยมขอกฐินทัก กองที่หาที่จะไปยากอะไร เดี๋ยวผมบอกชาวบ้านให้ 20,000 30,000 ช่วยกัน เนี่ยคนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อย มันก็มีเสน่ห์วัด จะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยวัดกับบ้านผัดกันช่วยอำนวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางเนี่ยเขาว่างั้นนะ ผมก็ฟังเอา บุญไม่มีขายอยากได้ก็สร้างกันเอาเองนี่ดูข้างหลังนะ องค์แรกนะ มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่ทำแค่คิดกุศลก็เกิดแล้ว แค่นี้แหละครับมันก็มีเสน่ห์ อ่ะช่วงกฐินเนี่ยสนุกเนี่ยแห่กันลุ่ม ผมก็ว่า เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องรถแห่นะ ก็ทันสมัยนะเดี๋ยวนี้ ตึมตำตึมตำตึมตำเลยนะโอ้โห สนุกสนาน แห่กันนะเดี๋ยวนี้นะ รถแห่เขา นี่องค์แรกนะ องค์แรก เขามีรถแห่ ก็น่าสนุกอะ รถแห่รถอะไร องค์แรกผ่านไปนะ นี่แบ่งให้นะใครอยาก ได้บูชาก็ใครชอบไปขึ้นคอก็ไป องค์ที่สองเลยล่ะองค์ที่สองเนื้อแก่งดีนะ พระผมเนี่ยเยอะแยะนะ ผมว่าตั้งใจถ้าจะอยู่ได้สัก10 ปีก็จะดีผมนะ จะได้พระออกให้เขาบูชาใช้หมด นะ ทำบุญถวายวัดให้หมดเลย ใครอยากใครชอบก็เอาไปนะองค์ที่สองนะครับ เป็นพระสวยนะ เนื้อแก่งๆ พิมพ์ดีด้วยนะ แต่ยุคไหนผมก็ไม่รู้แต่ถึงยุคแน่นะ จะยุคไหนเราก็ไม่รู้นะ ยุคเก่ายุคใหม่ยุคอะไรก็ไม่รู้แต่เอาพอสงไปสวมคอแล้วไม่อายใครนะ เป็นพระที่สมเด็จที่เรียกว่า งดงาม สวยงามนะครับดูดี ครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆถูกใจก็โบกมือทักทายนะครับ 0860183726 รับรองเงินของท่านที่ได้มา ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีประโยชน์ ได้ประโยชน์อย่างแน่นอน ซื้อยามั่งซื้ออาหารมั่งซื้อไก่มั่ง เลี้ยงสุนัขจรจัดแต่ที่ว่าผมจะลงรูป สุนัขเดี๋ยวผมขอคิดดูก่อน บางคนเขาไม่ชอบสุนัขนะแต่เขาชอบอยากได้พระเขาชอบพระเขาก็ ลงไปเด็กจะว่าแหมพระ เอารูปสุนัขมาหากินผมก็ไม่ขี้เกียจรำคาญ คำติฉินนินทา แต่ว่าใครมีใจใครชอบพระผม บูชาไปได้ก็เอาไปนะครับอย่าคิดอะไรมาก คิดว่าเรา ทำบุญกันนะครับบางคนเขาก็ให้ทำบุญ ก็มีกระจองกันมาเยอะแยะนะครับส่งเงินมาผมก็ส่งพระไปแหละนะ จะให้ผมส่งพระไปก่อนผมไม่ส่งนะผมบอกให้ ต้องเงินมาก่อน นะมีบางคนเหมือนกันจะให้ผมส่งพระไปก่อน ไอ้นั้น ผมว่า ไม่ได้พระผมหรอกนะ ต้องส่งเงินมาให้ผมก่อนถึงจะได้พระนี่ว่ากันตรงๆนะผมไม่หวงไงก็บอกแล้ว มันก็ต้องมีกติกามีระเบียบ ที่องค์แรกองค์ที่สองนะ มีระเบียบเนี่ยส่งพระ ไปงานศพเขาแม่ เจอพวงหรีดเป็นข้าวสาร เห็นแล้วก็แม่ถูกใจเหลือเกิน แต่พรสงฆ์เนี่ยเอาพัดลมไปแล้วตัวหนึ่ง ซื้อไป1,000เขียนไปพัดลมข้างหลังมีลายด้วยนะ ลายอะไรเนี่ยดูให้ดีแต่องค์ที่สองนะครับ โบกมือทักทายได้นะ บางคนก็รู้นะจะเช่าพระองค์ที่สวยเนี่ยเขาโอนตังมาเท่าไหร่เนี่ย เขารู้เลยนะ เขารู้เลยเนี่ยเขาดูเนี่ยเขาดูพรสงฆ์เนี่ยเขารู้ว่าไปเลี้ยงสุนัข นะ เขารู้เลยโอนตังมาเท่าไหร่เขารู้เลย แวบเดียวเขาเอาตัง บอกพี่ประสงค์โอนตังให้เท่านี้นะ ต้องพูดอะไรกันมากเราก็ให้พระไป จบเรื่อง แล้วไม่ต้องถามด้วย นะ เอานั้นอย่างนี้อันนี้อย่างนั้นพวกนั้นไม่ได้พระแล้วก็หลายคน นะ พวกพระเอกพวกนั้นนะพวกพระเอก ได้แต่ดวงวิญญาณพระอ้าวครับอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ ขอให้ท่านโชคดีนะครับวันนี้ ทำบุญตักบาตรแสงแดดเปรี้ยงนะ นี่พระแท้ๆอยู่ตรงนี้นะครับดูกัน เป็นพระพรสงฆ์ ไปงานนะคนก็เยอะแยะยกย่องพระเขาก็สวด แต่พระวัดนี่เขาสวดเก่งนะวัดบางขัน สวดชัดเจนเมื่อคืนชุดวันก่อนชุดแรกวันนี้เมื่อคืนชุดที่สองแม่สวดดีเหลือเกิน กุศลธรรมากุศลธรรมายายกตาธรรมาก็สวดดีจ้ะ สวดแล้วผมก็ยังว่า น่าศรัทธา นี่องค์ที่สามแล้วคุยแป๊บเดียวคุยเรื่องงานศพ คนแก่ ผมก็ถามเจ้าภาพว่าวันนี้เลี้ยงอะไรมั่ง เขาก็มีขนมมี นะอย่างเดิมนะครับอาหารหวานคาว เราก็ขึ้นไปพูดถึงคุณงามความดีของคุณแม่ ที่วายชนนะทำก่อนที่แกอยู่แกทำอะไรมั่งนะ เราก็พูดไป ชุมชนเรามีงานมีการกระทบช่อทอดกฐินนะคุณย่าเนี่ย คุณแม่เนี่ยแกชอบทอดกฐิน ทอดกฐินทุกปี ชวนพรส่งทุกปีไปทอดกฐินวัดนู้นวัดนี้แกไปกันเรื่อย ต้นละกองละกองแกบอกลูกบอกหลานเนี่ย ทำกฐิน ต้นกฐินเนี่ยผ้าไตรชุดหนึ่งแล้วแกก็เอา ต้นเงินผ้าป่าไป 20,000 30,000 ทุกปีเลยและแกชอบเลี้ยงเด็กๆชอบเลี้ยงคน ชุมชนมีงานอะไรแกก็ทำไข่หวานทำผัดไทยทำก๋วยเตี๋ยว มาให้นะครับยำ หมูยำแหนมโอ้โหมาเป็นกระมังกระมังมาให้ร่วมงาน เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็ถือว่า ขาด คนสำคัญของชุมชนประทานพรไปซะอีกคนแล้วนะ ก็ถือว่า แต่แกยังอยู่เนี่ยเรามีงานอะไรก็เราเป็นหัวหน้าชุมชนนี่ก็ว่ากันอย่างนั้นเถอะ จะทำงานอะไรเขาให้เป็นหัวหน้านะแล้วก็ไปเป็นหัวหน้าจริงๆก็ไม่อยากจะเป็นอะไรเขาหรอก อยากอยู่แบบสมถะสมฐานดูพระของเราไปดีกว่า อ้าวจัดงานปีงานวันพ่อวันแม่พระบิณฑบาตเลี้ยงพระทำบุญใส่บาตรกันเขาจะนำที ไข่หวานมาเป็นหม้อเลยหม้อเบอร์40ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยราดหน้ายำแหนมยำโอ้เอามาเป็น เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้าน เนี่ยเขารวยเขาทำไว้เยอะแยะเดี๋ยวผมจะต้องไปพูด หน้าเมรุเลยจ้ะพระคุณเลย พูดหน้าศพแล้วก็พูดหน้าเมรุให้คนไกลคนใกล้เขาฟังว่าคุณยาย เนี่ยผ่องศรีเนี่ย แกได้ ตอนที่แกอยู่แกทำอะไรบ้างเพราะเราได้รับดิเรารู้เราเป็นประธาน เรารู้เลยเขาทำอะไรมาช่วย อะไรบ้างนะเราก็รู้เราก็บอกเล่า90เข้าไป เมื่อคืนผมแก้มแย้มพูดไปนิดเดียวมีคนเดินมาบอกโอ้พี่พรสงฆ์พูดดี อ้าวก็รู้เนี่ยรู้เขาว่าเด็กเขายังไงเนี่ยเนาะ ทำไมรู้ไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้าเขาจะว่าเอาสิครับ นี่องค์ที่3เนี่ย สวยดีนะข้างหลัง ครับ ดูกันไปเถอะครับถูกใจก็โบกมือทักทายกันไปนะครับ บางคนก็อยู่ไกลๆโน่นจังหวัดตากโน่นจังหวัด ระยองมั่งจันทบุรีมั่งเอ้าว่ากันไป นะ บางคนก็ส่งพระ อันนู้นมาให้ผมดูมั่งอันนี้ให้ผมดูมั่ง ผมไม่แข่งกับท่านหรอกครับ ผมไม่มีหรอกผมมีเท่าที่ผมมีเนี่ยนะครับ แต่ท่านหาให้ได้อย่างผมเหอะ ผมรับรอง มุดแผ่นดินหาก็ไม่เจอพระอย่างผม ลองชมกันนะครับ วันนี้เป็นพระที่สวยนะ ครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่โบกมือทักทาย ชมพระพรสงฆ์และกด ไลค์กดแชร์กดติดตามโอ้ดีมากเลยกดติดตามมาเยอะเลยเนี่ย คนติดตามดูผมตลอดผมก็ ดีใจและมีกำลังใจนะครับ บางครั้งก็ นะยังมีหลายคน พูดกันไปพูดกันมาคอมเมนต์กันไปคอมเมนต์กันมาทักทายกันไปเอาว่ากันเถอะ ผมไม่มีปัญหาใครแล้ว ใครดูพระผมแล้วให้สบายใจผมก็พอแล้วนะครับ ถูกใจก็เอาไปนะไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณท่านมากนะ ที่มีน้ำใจ ในการ ชมพระพรสงฆ์นะครับนี่องค์ที่3มะเนี่ย องค์ที่3เนี่ย ดูข้างหลังหรือยังอ่ะ ดูแล้วเนาะ พูดถึงงานศพเนี่ยเมื่อคืนโอ้โหเจ้าประคุณเอ้ย ครับไปผ่านไปแล้วองค์ที่3องค์ที่4ดีกว่าแม่สวยเชียว เหลือเก่งๆทุกองค์แล้ว ครับ เดี๋ยวดี พระชุดนี้ไม่ค่อยได้ให้ใครชมนะครับ เก็บไปหลายสิบปีแล้ว เนี่ย อาจารย์เชเขามอบให้มาผู้ใหญ่ใจดี มาเลี้ยงสุนัขกัน ครับเป็นพระเนื้อแก่น เนื้อหินเลยใช่ไหม เป็นพระวังหน้าวังหลังอะไรก็ไม่รู้นะฮะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะจะถึงยุคหรือเปล่าไม่รู้นะ ความเป็นจริงแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับทุกท่าน ที่มีน้ำใจไอ้ฝนฟ้าเนี่ยคงจะไม่มีแล้วนะวันนี้ผมว่าแดดเปรี้ยงนะผมได้ดูทางทีวีเขาบอกวันนี้วันออกไปแล้วฝน หมดไปแล้วนะตอนนี้ แต่จริงแหละโอ้โหกรมอุตุก็พูดถูกนะโอ้โหดูแดด เจ้าประคุณเอ้ย เดินไปทั้งวันเนี่ยเผาไหม้เลยนะเนื้อไหม้เขียนนะจะบอกให้ นะครับ ก็สบายใจกันนะครับอยู่ริมน้ำเนี่ยว่ากับประมาทไม่ได้นะก็ต้องเตือนกัน เดี๋ยวนี้เขานึกจะมาก็มาพายุ นึกจะไปก็ไปฮะฝนฟ้าต้องระมัดระวังกัน ครับข้าวของ อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาผมอยู่ในเขตริมน้ำเจ้าพระยา แต่เมื่อวานผมไปเนี่ย ผ่านแวะไปไหว้ผู้ใหญ่ ทั้งแถวปทุมแถววัดมะขามวัดศาลเจ้าแวะเข้าไปโอ้ ไม่มีน้ำเลยน้ำแห้งหมดแต่ปลาคือกระปุบบับปุบบับวัดหงส์เนี่ยไปแล้วหลายวัดเลย ไปดูว่าไม่มีน้ำเลยแปลกเว้ย นะก็เลย น้ำไม่มีแต่มามีแถวรังสิตบ้านเราหรือว่าฝนมันตกในเขตตรงนี้ ก็ยังนึกแปลกใจอยู่นะ ความแปลกใจเท่านั้นเองแหละ น้ำไม่มีก็จะทำไง ก็ไม่มีน้ำก็เลย มาเล่าให้ฟังกันนะครับเนี่ยเห็นแล้วก็ว่า น้ำท่าไม่มีครับ น้ำฝน น้ำอะไรเนี่ยไม่มีครับ ก็อย่าไปคิดอะไรมากมาย เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ตุลานี่ก็ฝน ไม่มีละลมหนาวหรือมันเข้ามา พวกเราก็สบายจิตสบายใจกันนะอย่าไปคิดอะไรมากมาย ครับสร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับทำบุญทำกุศลกฐินพระป่าว่ากันไปทำทานก็ช่วยกันเลี้ยงสุนัขนะ วันนี้ไม่มีนิทานเล่า เพราะว่ามันร้อนอากาศมันร้อน ก็อยากไปเล่าอะไรอะ ให้ชมพระกันเนี่ยให้ดูข้างหน้าให้ดูข้างหลัง ครับถูกใจก็โบกมือทักทาย วันนี้จะฟักตังอีกหลาย นะ เลี้ยงสุนัขสิ โอ้ ก็เหนื่อยดีเหมือนกันนะ ไปเลี้ยงหมาร้อนๆเลี้ยงมาหลายปีแล้ว ยังไม่มีใครให้ธงเลย เอานี่ข้างหลังนะ ไม่มีใครให้ธง ดีเลยสักผืนเลย มีแต่เขาขอบคุณมากนะอะไรเงี้ยดีจังเลยนะเลี้ยงนะ แหมผมนึกว่าทำบุญกับผมสักร้อย เดินผ่านมา ก็ไม่เห็นทำอะไรไม่ว่านะ แกก็ได้แต่ดีแต่ทักกันเลย ขอให้เขาดีแต่ทักไปเถอะ เราดีด้วยความสบายใจ ทำแล้วก็มีความสุขนะ ครับ การที่พระสมเด็จจะไปอยู่กับใครก็ต้องคนมีบุญด้วยนะ คู่บุญคู่บารมีนะ บางคนมีเป็นร้อยเป็นพันองค์นะ บางคนจะหาสักองค์หนึ่งยังไม่มี สมเด็จเขาก็ต้องอยู่กับคนที่รักเขามีใจเมตตาอดอ้อมอารี เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ ไม่ว่าใครจะน่าจะเป็นระดับเศรษฐีมหาเศรษฐี เรียกองค์ที่สี่แล้วนะ ก็มีความทะเยอทะยาน นะครับอยากใฝ่ฟ้าอยากจะมีสมเด็จวัดระฆังไว้เป็นที่ปกครองนะ แต่หารู้ไหมว่า สมเด็จท่านจะไปอยู่กับคนใจดีมีใจเมตตา ให้ท่านรวยขนาดไหน หรือยังไงก็หาไม่ได้ พระก็อยู่ใกล้ๆท่านแต่ไม่ได้พระ เพราะเราไม่มีใจเมตตาอดอ้อมอารีลองมีใจเมตตาสักหน่อยเถอะ สมเด็จมีใจเมตตายันสุนัขจรจัดนะยันหมาเลยนะ ครั้งหนึ่งที่ว่า สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปกเกล้าและอะไรรัชกาลที่ 4นิมนต์ไปเทศอันนี้องค์ที่ 5แล้ว สุนัขก็มานอนทับผ้าจีวรแกหรือแกจะลองใจคนก็ไม่รู้ ผ้ามันจะร่วงมาได้ไงนะ ก็วางผ้าไว้อย่างนั้นละมั้ง สมเด็จพระพุทธจารย์โต ไอ้หมาที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ ก็ขึ้นไปนอน เอาหัว บนผ้าแล้วหมาก็จะลองใจพระคนยังไงกัน พระ นอนมันไม่นอนไม่ตื่นนะทหารในวังเขาก็มาสิ อาจารย์เจ้าคุณไปได้แล้ว นะสมเด็จก็รออยู่แล้วผู้ใหญ่มารอเต็มหมด พระเจ้าอยู่หัวมาโอ้ยังไปไม่ได้แล้ว ท่านเจ้าคุณหมาเขานอนอยู่นั่นนะ ท่านเจ้าคุณเขานอนอยู่เนี่ยใหญ่กว่าสมเด็จอีกนะท่านเจ้าคุณเนี่ยเรียกท่านเจ้าคุณนะ <laughs> สมเด็จเนี่ยก็เจ้าคุณหมาสุดก็นอนอยู่นั่นเนี่ยเขาว่าสมเด็จเขาก็เป็นคนชอบพูด แปลกๆนะพูดในๆนะสมเด็จเนี่ย รู้ใจคนอย่างใจคนลึกหมด พูดเป็นในๆก็โอ้นั่น จะไปได้ไงนะท่านเจ้าคุณเขานอนอยู่นั่นน่ะ สมเด็จเขาก็ทหารก็มองเจ้าคุณไหนวะหาใครก็ไม่เจอก็นั่นไงนอนทับผ้าจีวรฉันอยู่เนี่ยจะเอาจีวรไปได้ไง ไปเจอจีวรเดี๋ยวมันงับเข้ายุ่งเชียว เดี๋ยวฉันไปสักพักนึงให้เจ้าคุณเขาตื่นก่อนนะสมเด็จก็ไปรอข้างหน้ากันเขาว่างั้นนี่ มันเป็นอย่างนั้นน่ะ ใจไม่ตายันหมา ยันแมว ยันนก ท่านอย่างรู้ยังเห็นเสียงภาษานกนก เดินไปไหนนกก็จี๊แจ๊กจี๊แจ๊กท่านรู้หมดเลยสมเด็จ อ่านประวัติลึกๆดูให้ดี เก่งมาตั้งแต่เป็นเณรนะสมเด็จพระจารย์โตเนี่ย เรียนหนังสือตำราอะไรก็แล้วแต่ เรียนจนหมดหมดพุงอะ สังฆราชสุขไก่เถื่อนเนี่ย วัดพัดเนี่ยบอกหมดพุงแล้ว เก่งตั้งแต่เป็นเณร ไม่ธรรมดา ถือว่าบุคคล สำคัญที่สุดในโลกเลย นะในวงการพระนะสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง ถ้าใครมีใจเมตตาอดอ้อมอารีนะครับเผื่อแผ่ นะคุณได้สมเด็จไปครองแน่และสมเด็จก็จะช่วยท่านด้วยเวลายามทุกข์ยาม เจ็บยามยากยามจนอะไร ยกมือขึ้นสาธุสิ่งเลวร้ายก็จะกลายเป็นสิ่งดีนะครับ นี่อย่างพรส่งเนี่ย ขายอะไรไม่ได้หรอกทุกวันไม่อยาก ไม่ได้ขายก็ไม่ทุกข์ เอาสมเด็จขึ้นมาส่ง ยกมือนะเจ้าประคุณนะท่านสมเด็จนะห้อยไว้ในคอ เปลี่ยนห้อยทุกวันเนี่ย วันองค์นั้นวันองค์นี้องค์นี้องค์นั้นแหม วันหนึ่งเดือนหนึ่งแขวน30 องค์มี30 วันแขวน30 องค์วันนี้ก็เปลี่ยนมาแล้ว พระในคอ พรุ่งนี้ก็ เปลี่ยนอีกองค์เนี่ยเปลี่ยนทุกวัน ใครชอบมาอ้าวพี่เอาองค์ในคอพรสงฆ์เนี่ยอ้าวจะไปยากอะไร เอาไปเลยถ้ามีใจ เมตตาอดอ้อมอารี อ้าวแป๊บเดียวองค์สุดท้ายแล้ว พูดถึงคุณงามความดีของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีโอ้ยังมีเยอะแยะ เหนือ บรรยายไม่รู้จะเอาคำบรรยายยังไง อ่านในประวัติของท่านเนี่ยศึกษาดูเหมือนกันนะผมเนี่ย แต่ไม่เก่ง ชอบแค่ ข้างหลังนะองค์สุดท้ายครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุข ไม่ต่ำฝ่าคนไม่จนฝ่าใครคิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนาคิดเงินให้ได้มากองคิดทอง กำมือซ้ายค่อยได้เงินกำมือขวาให้ได้ทองครับได้ออกมาแล้วนะได้ทอง อย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้านนะพระพ่อพระแม่ นะวันนี้พระที่ผมชมให้ชมเนี่ยรับรองได้ ขึ้นคอใครแล้วไม่อายใครนะครับ สุดท้ายท่านโชคดีมีเงินใช้ ร่ำรวยกันทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆพูดถึงสมเด็จพระอาจารย์โตนะ มีใจเมตตาอดอ้อมอารีเมตตามุทิตาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะครับเมตตาคือการ มีน้ำใจอดอ้อมกรุณาช่วยเหลือเปื้อจน เมตตาเมตตากรุณามุทิตาเนี่ยยิ่งดีใหญ่ให้ทานให้ศีลให้ทานให้นกเหมือนหลวงพ่อจรัญว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ ให้ทานทุกคน นะให้ทานไปมนุษย์นี่อันนี้ท่านไม่เคยคิดจะอะไรนะครับสมเด็จ พ่อจรัญดีท่านก็มา ศึกษาพุทธจารย์โตท่านก็เลยนี่แหละศิษย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจะบอกให้ หลวงพ่อมีใจเมตตาอดอ้อมอารีดูแลช่วยเหลือเจือจุน รับรองไม่จนนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ คิดอะไรก็ขอให้รวยๆนะครับมีความสุขมากๆนะครับ มองมุมไหนก็มีเสน่ห์พระชุดนี้นะครับสวัสดีครับ